เอาละฮะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Echocalypse นะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการจัดทีมอย่างไรให้โหดนะครับใส่ตัวอะไรลงไปบ้างดีการลง arena การลงด่านการลงบอสหรือว่าการลงพวกเหวลึกสิบหกชั้นนะครับพวกนี้เนี่ยแต่ละแบบมีวิธีการจัดทีมอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคง่ายๆและการจัดทีมเบื้องต้นให้ได้ดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe และหนึ่งกระดิ่งกันด้วยนะครับอ่ะมามาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่านี่เลยครับผมเนี่ยผ่านด่าน สิบหกขีดสิบหก มาแล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าเทคนิคเนี่ยสำหรับเทคนิคดีๆเนี่ยมันจะใช้ตอนช่วงพลังที่ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับแต่ถ้าเกิดพลังมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ไปแล้วเนี่ยด่านสิบหกเนี่ยมันก็จะผ่านค่อนข้างง่ายแล้วนะครับแค่จัดทีมให้ดีเท่านั้นพอแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกแบบเลยสำหรับสายงบน้อยสายฟรีหรือคนที่อยากได้ตัวไวๆนะครับเทคนิคการจัดทีมง่ายๆนะครับจริงๆเนี่ยมันมีอยู่แค่สามแบบเท่านั้นแหละแบบที่หนึ่งนะครับคือแบบสายสมดุลแบบสายสมดุลเนี่ยเหมาะกับการเล่นทุกรูปแบบเลยลงได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น arena ลงด่านลงอะไรใช้ได้หมดเลยแต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่าตัวมันต้องครบอย่างแรกเลยคือต้องมีแท้งนะครับยืนให้อย่างที่สองเลยคือต้องมีพวกตัวสถานะต่างๆเผาผลาญเผาไหม้แช่แข็ง stun นู่นนี่นั่นนะครับ buff damage buff เกราะ buff อะไรต่างๆนะครับและก็อย่างที่สี่คือสาย damage นะครับที่รุนแรงไม่ว่าจะเป็น damage หมู่ damage เดี่ยวนะครับได้หมดในทีมและต้องมีตัว heal ด้วยอีกหนึ่งตัวทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สี่ห้า อย่างนะในทีมเดียวกันหรือว่าอย่างที่สองนะครับสายที่สองเนี่ยก็จะเป็นพวก damage ล้วนเน้นจบไว damage หนักนะครับส่วนมากก็จะเน้นไปพวก damage ตีแถวกลุ่มนะครับ damage ตีหมู่อะไรอย่างนี้นะครับก็จะเน้นไปที่พวกตัวสาย damage หนักๆเร็วๆนะครับเน้นจบไวหรือสายที่สามเน้นเป็นพวกตัวสถานะนะครับเช่นพวกมีตัว heal buff damage ผ่านเลือดอะไรอย่างนี้นะครับรวมกันละลายแท้งพอมีตัวแท้งได้บ้างนะครับเป็นตัวแท้งแต่ไม่ใช่ตัวแท้งอ่ะเรียกว่าสาย fighter ดีกว่าที่เน้นตีหนักเหมือนกันนะครับแต่ก็พอรับ damage ได้บ้างไม่ใช่แท้งจ๋านะครับอันนี้ก็จะเป็นสายสถานะก่อนจะพาไปดูเหวลึกเนี่ยอย่าง arena เดี๋ยวผมพาไปดู arena ก่อน arena ต้องบอกตรงๆว่าผมเนี่ยแทบไม่ได้ลงเลยนะครับลงน้อยมากๆวันหนึ่งลงไม่ครบห้าครั้งด้วยเพราะไม่ค่อยมีเวลานะครับเนี่ยอย่าง arena เนี่ยวิธีการจัดทีมนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยหลักๆสำคัญเลยคือตัวสถานะครับพวกตัว stun แช่แข็งยั่วยุนะครับพวกนี้สำคัญมากๆอย่างพวกนีดเนี่ยตัวแจกฟรีเนี่ยสำคัญมากๆวิธีได้นะไปย้อนดูคลิปก่อนได้ที่ผมลงไว้แล้วนะพวกนี้สำคัญจริงๆเพราะถึงเราจะมี damage แบบมหาโหดเลยนะตีแบบหนักๆฝั่งตรงข้ามนี่ร้องได้เลยหรือมีตัวแทงที่อึดมากๆจนตีไม่เข้านะครับแต่ถ้าไม่ได้ตีหรือไม่ได้สวนกลับเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกตัว stun แช่แข็งยั่วยุเนี่ยทำประโยชน์ให้ทีมได้เยอะมากๆนะครับและเปิดช่องเปิดโอกาสให้ทีมเราได้ตีได้สวนค่อนข้างดีเลยนะครับ arena เนี่ยก็จะแนะนำนะครับแท้งจัดๆสักหนึ่งตัวพอและอย่างพวกยูเรียพวกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็สถานะหนึ่งตัวอย่างพวกนีดพวกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวีวี อะไรพวกนี้ก็ได้นะที่เป็นกึ่ง damage นะครับแล้วก็ heal อย่างดีน่านะครับ buff ออเดอะไรพวกเนี้ยแล้วก็สาย damage นะครับอย่างพวกไอเคนกีกีเฟนลีที่ที่มีแจกฟรีก็ได้นะครับพวกนี้นะครับ damage หมู่บ้าง damage เดี่ยวบ้างปนๆกันไปนะครับแค่นี้ก็ชนะชิวๆสบายๆแล้วหรือใครที่ไม่มีแท้งนะครับก็เน้นตัวที่มันเป็น fighter อย่างที่ผมบอกที่พอยืนได้บ้างนะครับอย่างเช่นพวกเฟนลีอย่างเงี้ยที่พอยืนหน้าได้บ้างนะครับหรือว่าออเดรอะไรพวกนี้นะครับที่พอมีเลือดให้ยืนหน้าได้สักนิดนึงก็ยังดีแล้วก็เป็นพวก buff เกาะ buff อะไรช่วยเพื่อนนะฮะอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันส่วนการลงด่านอื่นๆเนี่ยสำหรับผมนะจริงๆจัดทีมแบบเดียวกับ arena ยังได้เลยนะเพราะการลงด่านมันไม่ได้ยากอะไรเลยมันจะมีอยู่แค่สองแบบเท่านั้นแหละสำหรับการลงด่านนะฮะบางด่านเนี่ยเน้นให้ยืนรอบนานๆก็เน้นพวกแท้งพวกฮิวไปเยอะๆหน่อยหรือบางด่านเน้นต้องจบไวไม่งั้นแพ้พวกนี้เนี่ยก็เน้นเป็นพวกสาย damage ใส่ไปสักสองตัวสามตัวเยอะๆหน่อยนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยสำหรับผมสายสมดุลมันก็ดีที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนอะไรบ่อยๆนะครับส่วนการลงเหวลึกเพื่อเอาตัวฟรีนะครับเนี่ยไอเหวลึกเนี่ยนะเพื่อเอาตัวฟรีนะ หลักๆเลยนะครับเน้นพลังโจมตีด่านที่สิบหกเนี่ยเน้นพลังโจมตีโบนัส damage หนักๆนะครับ buff damage buff เกราะมีพวกตัวแนวๆนี้ใส่มาเลยนะครับแล้วก็การเลือก buff เนี่ยผมไม่แนะนำให้กดข้ามนะครับหรือว่ากดกวาดล้างนะถ้าจะเน้นเอาด่านที่สิบหกนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย buff มันจะสุ่มมากมายมหาศาลนะครับมันจะไม่ได้โบนัสโจมตีแบบที่เราต้องการนะครับเนี่ยอย่างของผมเนี่ยผมก็กดข้ามนะเกือบจะไม่ผ่านเหมือนกันนะจริงๆพวกโบนัสโจมตีเพิ่ม damage อะไรพวกนี้เนี่ยน่าจะต้องได้สัก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะดีที่สุดในการเลือก buff นะฮะแล้วก็เลือดเนี่ยห้ามต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญแล้วก็พวกอาวุธโบราณนะครับไม่แนะนำให้กด auto เพราะว่าถ้าเรากด auto เนี่ยบางทีช่วงจังหวะที่มันควรจะได้ kill หรือว่าทำลายฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันไม่ได้นะครับอันนี้ก็แนะนำให้ใช้กดมือเอานะครับอย่างพวกถ้าไม่มี heal ก็ใส่อาวุธโบราณที่มี heal ช่วยให้ยืนได้นานขึ้นหรือว่าถ้า damage ไม่พอก็ใส่พวกดาบนะครับอาวุธโบราณที่เป็นดาบม่วงนั่นแหละใส่เอาไว้โจมตีเผาผลาญได้นะครับส่วนการจัดทีมหลักๆก็คือเน้น damage เน้น heal สองอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็แทงโล่สักหนึ่งตัวพอละตัว damage เนี่ยก็พวกเฟนลีโซวานะครับพวกนี้มันฟรีอยู่แล้วสามารถใส่มาได้นะแนะนำต้องสองตัวขึ้นไปสำหรับ damage นะครับแล้วก็พวกเอลีรีอโอริอะไรพวกนี้นะครับเข้ามาช่วย heal ถ้าไม่มีดีน่านะครับหรือมีดีน่าก็ใส่มาด้วยก็ดีแล้วก็ อาวุธโบราณก็ใส่ฮิวมาช่วยนะครับพวกนี้หาง่ายอยู่แล้วที่จะต้องหาเพิ่มก็อย่างที่ผมบอกดาน่าช่วยฮิวดีน่าช่วยฮิวนะครับหรือพวกตัวแท้งก็ใช้เป็นพวกนานุกแทนไปก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็ไม่ควรเกินห้า turn ถ้าเกินนะครับหรือคิดว่ารอบนี้น่าจะแพ้มีแนวโน้มแพ้สูงนะครับสามารถกดเริ่มใหม่ได้เลยจะไม่เสียรอบนะครับเนี่ยมันจะสามารถลงได้แพ้ได้สามรอบนะครับแต่ถ้าเกิดเรากดออกกลางคันเนี่ยจะไม่เสียรอบนะก็มาเริ่มใหม่ได้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคสำหรับคนที่พลัง น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับแต่พวก หนึ่งแสนห้าหมื่น ขึ้นไปเนี่ยจริงๆ เน้นไปที่เรื่องของ buff แล้วก็การจัดทีมตัว damage สัก สองสาม ตัว heal สักหนึ่งตัวแท้งหนึ่งตัวพวกนี้มันก็แทบจะผ่านอยู่แล้วนะผ่านแบบง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดพลังน้อยกว่าแสนห้าเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีที่ผมบอกไปทั้งหมดนี้รวมๆกันนะครับในเรื่องของการ buff ในเรื่องของตัวสำคัญนะครับในเรื่องของการจัดทีมวางตำแหน่งนะฮะเนี่ยอย่างของผมวางตำแหน่งนะครับก็ให้ดีน่าเนี่ยคอยช่วย heal เวลาจบ turn นะครับวนกลับมาอีกหนึ่งรอบเนี่ยดีน่าจะเป็นตัวแรกที่ heal ให้เพื่อนเพราะว่าใน turn แรกเนี่ยยังไม่ได้ใช้ heal อะไรมากมายหรอกแล้วก็บีมตัวนี้เนี่ยก็ จะมีสถานะไม่ย่อท้อนะครับก็คือเลือดลดเหลือศูนย์แต่ว่าจนกว่าจะจบ turn วนกลับมา turn ตัวเองใหม่ก็จะไม่ตายนะครับก็ทำให้แบกรับ damage ได้ดีเฟนลีเนี่ยก็เป็นตัว fighter ที่ damage หนักมากๆแล้วก็ช่วยในเรื่องของยืนได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็วีวีเนี่ยคอย buff ขีให้เพื่อนได้นะครับไอเคนก็ตีแบบมหาโหดอยู่แล้วก็ไว้ท้ายสุดไว้ปิด job นะครับเอลิลีก็คอยช่วย heal เสริมจากดีน่าอีกหนึ่งทีนะครับก็ทำให้ทีมเราเนี่ยอึดขึ้นส่วนอาวุธโบราณที่ผมบอกเนี่ยนะครับก็กด ดาบก่อนแล้วก็อันนี้นี่อาวุธโบราณเฉลี่ยเจาะเกาะอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มี heal ถ้าเกิดเห็นว่าตัวไหนมันเลือดลดหนักๆปุ๊บก็ใช้ heal ตรงนี้ช่วยได้ถ้าเกิดทีมเรา heal ไม่ทันนะครับและที่สำคัญพวก buff ผู้นำเนี่ยมีประโยชน์มากๆแล้วเห็นไหมเปอร์เซ็นต์เกาะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี บวก สามพัน หรือจำนวนตัวที่ลิงก์นะครับก็ช่วยได้เยอะมากๆพวกนี้ก็ห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยหลักๆวิธีลงเหวก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าไม่มีไอเคนเอาโซวาลงแทนได้ไม่มีดีน่าเอาเอลิลีอโอริลงแทนได้นะครับไม่มีตัวแท้งเอานานุกลงแทนได้เฟลลีมีอยู่แล้วนะครับส่วนวีวีนี่ก็เอาเป็นพวกตัวหลักเราลงแทนได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้หลักๆก็เท่านี้แหละไม่มีอะไรนะครับมันไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ